เดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอนะครับ การคูณ เลขนะครับด้วย เก้าสิบเก้า นะครับ เอาเป็นแบบพวกเป็นหลักหน่วยหลักสิบนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่หลักสิบก่อนละกัน โจทย์ข้อแรกข้อแรกนะครับ เอาตัวเลขที่ง่ายๆก่อน สิบเอ็ด คูณ เก้าสิบเก้า นะครับ เราก็จะประมาณได้ออกมาเป็นตัวเลขสี่หลักก็คือหลักพันนะครับ เราก็เขียนขีดช่องว่างก่อนสี่หลัก เทคนิคนี้ง่ายมากครับ สมัยเด็กๆนี่เคย ไปเจอหนังสือแบบ ขายของเก่าอะไรก็ซื้อมาแล้วก็เอามาฝึกดูนะครับ เอ่อสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ลบหนึ่งมันก็ได้สิบ นะครับ แล้วทีเนี้ยอีก สองหลักที่เหลือเนี่ยครับนะ เราก็ดูว่าหนึ่งเนี่ยบวกอะไรได้เก้า ก็คือแปดใช่ไหมหนึ่งบวกแปดได้เก้า แล้วศูนย์บวกอะไรได้เก้า ก็คือ เก้า นะครับ อ่าเดี๋ยวจะ slow motion ให้ดูนะครับ หลักพันนะครับ คู่กับหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้า แล้วก็ ศูนย์ บวกเก้าก็เป็นเก้า นะครับ ทีนี้จะไม่ค่อยอยากจะนำเสนอเป็นสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่เท่าไหร่เพราะมัน ง่ายๆอะครับ ก็คืออยากจะให้แบบว่าลองฝึกสังเกตแล้วฝึกทำซ้ำๆเอง มันก็เพียงพอแล้ว มาดูข้อต่อไปสามสิบห้าคูณเก้าสิบเก้า นะครับก็เหมือนเดิม สามสิบห้าลบหนึ่งก็คือสามสิบสี่ นะครับ สาม บวกอะไรได้เก้าก็คือหก สี่บวกอะไรได้เก้าก็คือห้านะครับ คำตอบก็คือ สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทีนี้เราก็มาลองเช็คคำตอบดูนะครับ เอาข้อล่าสุดเนี่ยนะก็คือ สามสิบห้า คูณเก้าสิบเก้า ก็ได้สามสี่หกห้านะครับก็ถูกต้อง นะครับ เช็คข้อที่แล้วก็ได้นะสิบเอ็ดคูณเก้าสิบเก้า สิบเอ็ด คูณเก้าสิบเก้าเท่ากับหนึ่งศูนย์แปดเก้านะครับก็โอเค ทีนี้เราก็ เพิ่มโจทย์ไปเรื่อยๆนะครับจะได้คล่องๆ สี่สิบสาม คูณเก้าสิบเก้า นะครับ สี่สิบสามลบหนึ่ง ก็คือสี่สิบสอง จับคู่กัน นะครับ สี่บวกอะไรได้เก้าก็คือห้า นะครับตัวนี้คู่กับตัวนี้ สองบวกอะไรได้เก้า ก็คือเจ็ด ครับ สี่ สอง ห้า เจ็ด ถ้ายังไม่มั่นใจก็เอาเครื่องคิดเลขมากดเช็คนะครับ สี่สิบสามคูณเก้าสิบเก้า ก็สี่สองห้าเจ็ดก็ตรงนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้สมัยเด็กนี่ชอบเล่นกันบ่อย ถ้าใครเป็นเพื่อนเก่าก็แวะเข้ามาทักกันหน่อยก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับห้าสิบหก คูณเก้าสิบเก้านะครับอันนี้ข้อนี้ทำให้เร็วขึ้นเลยกันห้าสิบหกลบหนึ่งก็คือห้าสิบห้า นะครับ ห้าบวกอะไรได้เก้าก็คือสี่ นะ ห้าบวกอะไรได้เก้าก็คือสี่นะครับคำตอบก็คือห้าห้าสี่สี่นะครับ กดตัวเลขตามห้าสิบหก คูณเก้าสิบเก้านะครับได้ห้าห้าสี่สี่ ข้อต่อไปครับ หกสิบหก คูณเก้าสิบเก้า ใส่ เราพยายามจะทำให้หลายๆแบบนะครับเราอย่าไปยึดติดกับ แบบใดแบบหนึ่งมากนะครับคือ คณิตศาสตร์เนี่ยเอาให้พื้นฐานมันแน่นนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยมันทุกอย่างมันมันไม่มีคำว่าตายตัว หกสิบหกนะครับลบหนึ่งก็คือหกสิบห้า นะครับ หกบวกอะไรได้เก้าก็คือสาม ห้าบวกอะไรได้เก้าก็คือสี่นะครับคำตอบคือหกห้าสามสี่ หกห้าสามสี่ เราขยับไปที่ตัวเลขที่มันสูงขึ้นไปอีกนะครับก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด คูณเก้าสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดลบหนึ่งก็คือเจ็ดสิบ นะครับ นะเจ็ดบวกอะไรได้เก้าก็คือสอง ศูนย์บวกอะไรได้เก้าก็คือเก้านะครับ เอาละ ทีนี้จะลอง สมมุติโจทย์ข้อใหม่มานะครับ เมื่อกี้เราเคลียร์ หลักสิบไปแล้วที่คูณกับกับเลขเก้าเก้าแล้วทีนี้เรามาลองดู ที่เป็นหลักหน่วยดูบ้าง อ่า สี่คูณเก้าสิบเก้านะครับ นะ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นไงครับ ตัวเลขสี่ มันมีแค่หลักเดียวส่วนเก้าสิบเก้ามันมีสองหลักมันไม่เท่ากัน อ่ะจะให้ เวลาคิดนิดหนึ่งนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวจะนับ หนึ่งถึงสิบ ในใจนะครับ เอ้ยนับหนึ่งถึงสิบนอกใจนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อ่ะขอเฉลยเลยกันนะครับ เราก็ทำ เลขหลักหน่วยกับหลักสิบให้เท่ากันนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ข้างหน้าสี่เนี่ยคือเลขอะไรครับ นี่ครับ นะ มันก็คือ สี่คูณเก้าสิบเก้ามันก็คือ ศูนย์ สี่คูณเก้าสิบเก้านะครับ ศูนย์ สี่ ลบหนึ่งคืออะไรครับ ก็คือสาม ซึ่งก็คือศูนย์ สามนั่นเอง ทีนี้เราก็ใช้หลักการเดิมครับ ศูนย์บวกอะไรได้เก้าก็คือเก้า สามอะไรสามบวกอะไรได้เก้าก็คือหกนะครับ เพราะเพราะฉะนั้น สี่คูณเก้าสิบเก้า ก็คือสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ เอาล่ะเพราะฉะนั้นมาดูข้อต่อไปนะครับ เก้าคูณเก้าสิบเก้า นะครับเราก็ใช้เทคนิคเดิมๆนี่แหละ เพิ่มเติมคือเพิ่มเลขศูนย์ขึ้นไปนะครับ อ่าเพิ่มศูนย์ไปหน้าเก้านะครับ อ่า ศูนย์ เก้า นะครับ เก้าลบหนึ่งก็คือแปด ก็คือศูนย์ แปด ศูนย์บวกอะไรได้เก้าก็คือเก้า แปดบวกอะไรได้เก้าก็คือหนึ่ง นะครับก็แค่นี้ เอาล่ะเดี๋ยวลองคละคะโจทย์